ประวัติความเป็นมาของนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว นโยบายการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน โดยเริ่มแรกในสมัยรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงคราม มีการจัดเก็บพรีเมียมข้าว ซึ่งเป็นภาษีส่งออกข้าวที่ทำให้ราคาข้าวในประเทศต่ำ เพื่อหารายได้เข้ารัฐและควบคุมเงินเฟ้อ ต่อมาหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก รัฐบาลได้เริ่มโครงการรับจำนำข้าวในยุคแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยให้องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร หรือ อตก รับซื้อข้าวเพื่อพยุงราคาไม่ให้ตกต่ำ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลทักษิณ ชินวัตร ได้ดำเนินโครงการการรับจำนำข้าวในรูปแบบใหม่ โดยปรับราคารับจำนำให้สูงกว่าราคาตลาด ทำให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการมากขึ้น หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ ได้ริเริ่มโครงการประกันรายได้ขึ้นเป็นครั้งแรก โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันกับราคาตลาด หากราคาตลาดต่ำกว่าราคาประกัน ซึ่งมีข้อดีกว่าโครงการรับจำนำคือ ไม่บิดเบือนกลไกตลาดและใช้เงินงบประมาณน้อยกว่า ต่อมาในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ชินวัตร มีการกลับมาใช้โครงการรับจำนำข้าวเปลือกทุกเมล็ด ซึ่งเป็นนโยบายที่โดดเด่นและครอบคลุมเกษตรกรจำนวนมาก กระทั่งหลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้นำโครงการประกันรายได้กลับมาใช้อีกครั้ง ตั้งแต่ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับหกสิบสาม พร้อมมาตรการคู่ขนานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้ที่เหมาะสม
หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง พรีเมียมข้าว หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยตกอยู่ในสถานะกึ่งเป็นผู้แพ้สงคราม เนื่องจากเคยร่วมมือกับญี่ปุ่น รัฐบาลไทยจึงต้องลงนามในความตกลงสมบูรณ์แบบกับอังกฤษ ซึ่งมีสาระสำคัญคือ ไทยต้องส่งข้าวให้ หนึ่งจุดห้า ล้านตันโดยไม่คิดมูลค่า ทำให้รัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงคราม ต้องจัดหาข้าวจำนวนมหาศาลเพื่อชดใช้หนี้สงคราม จึงตั้งสำนักงานข้าวขึ้นเพื่อควบคุมการส่งออกและรับซื้อข้าวในราคาที่ถูกกว่าตลาดโลก ซึ่งนำไปสู่ปัญหาการขาดแคลนข้าวในประเทศ และเป็นหนึ่งสาเหตุสำคัญของการรัฐประหารในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เพื่อลดความขัดแย้งและแก้ไขปัญหาการควบคุมโควตาการส่งออกที่สร้างช่องว่างให้เกิดผลประโยชน์มหาศาล ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รัฐบาลจึงเปลี่ยนมาใช้ระบบพรีเมียมข้าว ซึ่งเป็นการเก็บภาษีจากการส่งออกข้าวแทน โดยพ่อค้าส่งออกที่ขายข้าวได้จะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาล เมื่อพ่อค้ามีรายได้จากการขายข้าวลดลง ก็จะหันไปกดราคารับซื้อข้าวจากชาวนาให้ต่ำลงไปอีก นโยบายนี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการหารายได้ของรัฐบาลเพื่อนำไปพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะในยุคของจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ รายได้จากพรีเมียมข้าวสูงถึง สามสิบ สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐบาลทั้งหมดในบางปี นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมราคาข้าวในประเทศไม่ให้สูงตามตลาดโลก แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นอยู่อย่างชัดเจนคือ ชาวนาเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เพราะต้องขายข้าวในราคาที่ถูกมาก ทำให้การผลิตเพื่อขายไม่สามารถสร้างรายได้ที่เพียงพอต่อการยังชีพได้ แม้ว่าราคาข้าวในตลาดโลกจะสูงก็ตาม พรีเมียมข้าวจึงเป็นนโยบายที่รัฐบาลใช้เป็นเครื่องมือในการเก็บภาษีทางอ้อมจากชาวนา เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ของรัฐเป็นหลัก
จำนำข้าวยุคที่หนึ่ง หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก รัฐบาลได้เริ่มมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร โดยจัดตั้งองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อทำหน้าที่รับซื้อข้าวเปลือก เพื่อพยุงราคาไม่ให้ตกต่ำ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการจำนำข้าวในยุคแรก ต่อมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้เข้ามามีบทบาทในการจำนำข้าว โดยให้เกษตรกรนำข้าวเปลือกไปฝากไว้ที่องค์การคลังสินค้า และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รัฐบาลได้สนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ ธกส ทำให้เกษตรกรสามารถเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางของตนเองได้ ซึ่งช่วยยกระดับราคาข้าวและในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการผ่อนคลายหลักเกณฑ์ให้เกษตรกรสามารถยืมยุ้งฉางของผู้ผู้อื่นเพื่อเก็บข้าวได้ ทำให้ยอดผู้ใช้บริการและปริมาณข้าวที่นำมาจำนำเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยหลักการพื้นฐานของโครงการจำนำข้าวในยุคนี้คือ การให้ชาวนาชะลอการขายข้าวในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวที่ราคาถูก โดยชาวนาจะได้รับเงินจำนำที่ต่ำกว่าราคาตลาด และเมื่อราคาข้าวสูงขึ้น ก็สามารถมาไถ่ถอนข้าวคืนและนำไปขายได้ในราคาที่ดีกว่า เป็นการช่วยให้ชาวนาได้รับรายได้ที่สูงขึ้น โดยไม่ถูกกดราคาในช่วงที่ผลผลิตล้นตลาด
หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม จำนำข้าวยุคที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลทักษิณ ชินวัตร ได้ดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกในยุคที่สอง โดยมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์จากเดิม โดยให้ ธกส เป็นผู้รับจำนำข้าวจากเกษตรกรที่มียุ้งฉางของตนเอง ขณะที่องค์การคลังสินค้าจะเข้ามาดูแลเกษตรกรที่ไม่มียุ้งฉาง โดย อคส จะออกใบประทวนให้เกษตรกรนำไปฝากข้าวไว้กับโรงสี นอกจากนี้ยังมีการขยายวงเงินรับจำนำข้าวจากเดิม หนึ่งแสนบาท เป็น สามแสนห้าหมื่น บาทต่อรายในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่สำคัญที่สุดคือ การปรับราคารับจำนำให้สูงกว่าราคาตลาด อย่างเช่น ข้าวหอมมะลิที่ราคาเพิ่มขึ้นจากตันละ สามพัน บาท และข้าวเจ้านาปีที่ปรับขึ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อตัน ทำให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการมากขึ้น เพราะได้ราคาสูงกว่าการขายปกติ แต่ในทางกลับกันก็ทำให้เกษตรกรส่วนหนึ่งไม่ได้ไถ่ถอนข้าวคืนเนื่องจากไม่มีเงิน ทำให้รัฐบาลต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาข้าวเพิ่มขึ้น และเมื่อข้าวหลุดจำนำ รัฐบาลจำเป็นต้องนำข้าวขายในราคาที่ต่ำกว่าตลาด ซึ่งส่งผลให้ผู้ค้าข้าวและโรงสีได้รับประโยชน์จากการซื้อข้าวในราคาถูกลงนั่นเอง แม้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ จะเข้ามาบริหารต่อ ก็ก็ยังคงหลักเกณฑ์นี้ไว้ เพียงแต่ลดปริมาณการรับจำนำลงจาก เก้า ล้านตัน เหลือ แปด ล้านตัน
หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ ประกันรายได้ยุคที่หนึ่ง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้เริ่มโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพื่อแทนที่นโยบายจำนำข้าวโดยมีหลักการสำคัญคือ รัฐจะกำหนดราคาประกันสำหรับข้าวแต่ละชนิด ซึ่งหากราคาตลาดต่ำกว่าราคาประกัน ชาวนาจะได้รับเงินชดเชยเป็นส่วนต่าง และถ้าหากราคาตลาดสูงกว่าราคาประกัน ชาวนาจะไม่ได้รับเงินชดเชย โดยชาวนาสามารถนำข้าวไปขายในตลาดตามปกติ ไม่ต้องนำมามอบให้รัฐบาล ซึ่งต่างจากโครงการจำนำข้าวที่ต้องมอบข้าวให้รัฐบาล การดำเนินงานเริ่มจากการที่ชาวนาต้องลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรกรและผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการในระดับตำบล เพื่อยืนยันพื้นที่และปริมาณผลผลิตจริง หลังจากนั้นชาวบ้านชาวนาจึงสามารถทำสัญญาประกันรายได้กับธกส ได้เมื่อถึงวันที่เก็บเกี่ยวและราคาอ้างอิงต่ำกว่าราคาประกัน ชาวนาจะสามารถขอรับเงินชดเชยจาก ธกสได้ทันที โดย ธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ ตัวอย่างเช่น หากราคาประกันข้าวอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน แต่ราคาอ้างอิงอยู่ที่ แปดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อตัน ชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อตัน โดยรัฐบาลจะกำหนดปริมาณสูงสุดที่รับประกัน เช่น ข้าวเปลือกเจ้าไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ทำให้ชาวนาสามารถนำไปขายในตลาดได้ปกติ และได้รับเงินส่วนต่างจากการประกันรายได้ เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีรายได้ที่แน่นอนในระดับหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า จำนำข้าวยุคที่สาม ในยุครัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โครงการรับจำนำข้าวได้กลายเป็นนโยบายที่โดดเด่นและสร้างผลกระทบในวงกว้าง โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอย่างชัดเจน ซึ่งรัฐบาลเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากได้ โดยแต่ละปีมีการใช้เงินงบประมาณกว่า สี่แสนล้านบาท มีหน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องในกระบวนการคือ องค์การคลังสินค้า องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ การรับจำนำใช้วิธีเดียวกับในอดีตคือ การรับจำนำใบประทวนและการรับจำนำยุ้งฉาง แม้ว่าโครงการจะถูกกล่าวหาว่ามีการทุจริตในหลายขั้นตอน แต่ศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เพิกถอนคำสั่งที่ให้คุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ชดใช้ค่าเสียหายคดีจำนำข้าวจำนวน สามจุดห้า หมื่นล้านบาท เนื่องจากไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าได้กระทำความผิด
หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก การประกันรายได้ยุคที่สอง หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีปี สองห้าหกสอง รัฐบาลได้ฟื้นฟูโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวขึ้นมาอีกครั้ง โดยเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้ และลดความเสี่ยงจากการประกอบอาชีพ รัฐบาลได้ให้เหตุผลว่า ระบบประกันรายได้มีข้อดีกว่าระบบจำนำหลายประการ ที่สำคัญคือ ไม่บิดเบือนกลไกตลาด เพราะชาวนายังคงนำข้าวไปขายในราคาตลาดตามปกติ และรัฐบาลจะจ่ายส่วนต่างให้ในภายหลัง ซึ่งช่วยลดภาระของรัฐบาลในการจัดการสต็อกสินค้า และลดความเสี่ยงจากการขาดทุนในการระบายข้าวในระยะยาว นอกจากนี้ โครงการนี้ยังมุ่งหวังที่จะให้เกษตรกรตัวจริงได้รับประโยชน์โดยตรง เนื่องจากต้องมีการขึ้นทะเบียนอย่างเข้มงวด และจากการเปรียบเทียบในการอดีต พบว่าโครงการประกันรายได้ใช้งบประมาณน้อยกว่าโครงการจำนำข้าวมาก แต่สามารถช่วยเหลือชาวนาได้ในสัดส่วนที่มากกว่า ทั้งหมดนี้เป็นความพยายามที่สร้างความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรม และทำให้เกษตรกรมีรายได้ขั้นต่ำที่แน่นอน แม้จะมีความเสี่ยงจากราคาตลาดที่ไม่แน่นอนก็ตาม โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี เป็นมาตรการคู่ขนานกับโครงการประกันรายได้ มีวัตถุประสงค์เพื่อชะลอช่วงเวลาที่เกษตรกรจะนำผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงที่ราคาตกต่ำ โดยให้เกษตรกรสามารถนำข้าวเปลือกมาจำนำไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ และฝากเก็บไว้ที่ยุ้งฉางของตนเองหรือของผู้อื่นได้ ซึ่งจะช่วยให้ราคาข้าวเปลือกโดยรวมในตลาดปรับตัวสูงขึ้นได้ โครงการนี้เริ่มดำเนินการในรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และมีการขยายขอบเขตและผ่อนคลายหลักเกณฑ์มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงง่าย โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จะเป็นผู้ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่เกษตรกร และเมื่อราคาข้าวในตลาดดีขึ้น เกษตรกรสามารถไถ่ถอนข้าวกลับไปขายเพื่อทำกำไรได้ รูปแบบการดำเนินนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว กำหนดราคาประกันและปริมาณ รัฐบาลจะกำหนดราคาประกันสำหรับข้าวแต่ละประเภท และกำหนดปริมาณผลผลิตสูงสุดที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ เกณฑ์การคำนวณราคาประกันจะพิจารณาจากต้นทุนการผลิตและกำไรที่เกษตรกรสามารถอยู่ได้ การลงทะเบียน เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนกับกรมการส่งเสริมการเกษตร และผ่านการประชาคมจากคณะกรรมการการตรวจสอบระดับตำบลเพื่อยืนยันพื้นที่เพาะปลูก การชดเชยส่วนต่าง ราคาอ้างอิงราคาตลาดต่ำกว่าราคาประกัน รัฐบาลจะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกร ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสห
โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก เป็นมาตรการของรัฐบาลที่มุ่งช่วยเหลือเกษตรกรทางอ้อม โดยมีหลักการคือ รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับผู้ประกอบการที่เก็บข้าวเปลือกไว้ในสต็อก เพื่อลดแรงจูงใจในการเร่งระบายข้าวออกสู่ตลาดในช่วงที่ผลผลิตออกมามากเกินไป การชะลอการขายข้าวเปลือกเช่นนี้ จะช่วยให้ราคาข้าวในตลาดปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งทำให้เกษตรกรสามารถขายข้าวได้ในราคาที่ดีขึ้น
โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันการเกษตร โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร เป็นมาตรการคู่ขนานที่มุ่งช่วยเหลือเกษตรกรผ่านสถาบันของตนเอง เช่น สหกรณ์การเกษตรและกลุ่มเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ ให้เงินทุนแก่สถาบันเหล่านี้เพื่อรวบรวมข้าวเปลือกจากสมาชิกในช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดมาก และช่วยชะลอการขายเพื่อไม่ให้ราคาตกต่ำ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้สถาบันเกษตรกรนำข้าวเปลือกไปแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าก่อนจำหน่าย ซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรโดยรวม การดำเนินการผ่านสถาบันเกษตรกรยังช่วยลดปัญหาการทุจริตและเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับเกษตรกรอีกด้วย
ผลกระทบของนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ด้านบวก รายได้มั่นคงช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ขั้นต่ำที่แน่นอน ทำให้มีเงินทุนหมุนเวียนในการทำเกษตร ลดปัญหาการบิดเบือนราคาตลาดแตกต่างจากนโยบายรับจำนำ เพราะนโยบายนี้ยังคงให้ราคาข้าวเป็นไปตามกลไกตลาด ด้านลบ ภาระงบประมาณรัฐบาลต้องใช้เงินงบประมาณจำนวนมากในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคา การผลิตเกินความต้องการอาจกระตุ้นให้เกษตรกรผลิตข้าวเกินความจำเป็น เพราะมีราคาประกันรับรอง เกิดวัฒนธรรมการพึ่งพารัฐ เกษตรกรอาจขาดแรงจูงใจในการปรับปรุงการผลิตและคุณภาพข้าว เพราะมีรายได้ขั้นต่ำจากรัฐบาลอยู่แล้ว
ผลกระทบของนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวทางการเมือง นโยบายประกันรายได้ราคาข้าว ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อสร้างฐานเสียงจากกลุ่มเกษตรกรจำนวนมาก ทำให้พรรคการเมืองสามารถชนะการเลือกตั้งและรักษาอำนาจได้ แต่ขณะเดียวกันก็สร้างความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างพรรคต่าง ๆ ที่มีแนวทางต่างกัน ทั้งยังสร้างภาระและงบประมาณมหาศาล และอาจนำไปสู่การทุจริตในหลายขั้นตอน ซึ่งเป็นประเด็นที่ฝ่ายตรงข้ามใช้โจมตีรัฐบาล
ผลกระทบของนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวทางสังคม นโยบายประกันราคาข้าวส่งผลกระทบต่อสังคมหลายด้าน ในระยะสั้นช่วยให้ชาวนามีรายได้มั่นคง แต่ในระยะยาวอาจทำให้พึ่งพารัฐมากเกินไป จนขาดแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง นอกจากนี้ยังสร้างความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพราะเกษตรกรรายใหญ่ได้ประโยชน์มากกว่ารายเล็ก และยังส่งผลต่อคุณภาพข้าวที่อาจไม่ได้รับการปรับปรุง เพราะมีราคาประกันรองรับอยู่แล้ว อีกทั้งยังทำให้วิถีชีวิตและค่านิยมของชาวนาเปลี่ยนไป โดยการตัดสินใจเพาะปลูกขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลมากขึ้น
ผลกระทบของนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ต่อสิ่งแวดล้อม นโยบายประกันราคาข้าวส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากไม่ได้มีเงื่อนไขที่ส่งเสริมการทำเกษตรแบบยั่งยืน ทำให้เกษตรกรยังคงใช้วิธีเดิมๆ เช่น การใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมี ซึ่งส่งผลเสียต่อดินและน้ำ นอกจากนี้ยังขาดแรงจูงใจในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเผาตอซังหรือการขังน้ำในนาข้าว และไม่ได้กระตุ้นให้เกษตรกรใช้น้ำและพลังงานอย่างประหยัด เพราะมีรายได้ที่แน่นอนค้ำประกันอยู่แล้ว ผลกระทบต่อเกษตรกรรายย่อยและเกษตรกรรายใหญ่ นโยบายประกันราคาข้าวส่งผลกระทบที่แตกต่างกันต่อเกษตรกรแต่ละกลุ่ม โดยเกษตรกรรายย่อยจะได้รับผลประโยชน์ในแง่ความมั่นคงทางรายได้ ทำให้มีเงินใช้หนี้สินและประคับประคองชีวิตได้ แต่ไม่ได้ช่วยให้หลุดพ้นจากความยากจนอย่างแท้จริง ส่วนเกษตรกรรายใหญ่ได้รับประโยชน์อย่างชัดเจนจำนวนมากจากเงินชดเชยที่สูงกว่า ซึ่งสามารถนำไปขยายการลงทุนได้ แต่ในทางกลับกัน นโยบายนี้อาจทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้น และทำให้เกษตรกรรายใหญ่ขาดแรงจูงใจในการปรับปรุงคุณภาพผลผลิต
ผลกระทบด้านความสัมพันธ์และการค้าระหว่างประเทศ นโยบายประกันรายได้อาจถูกมองจากประเทศคู่แข่งทางการค้า ว่าเป็นมาตรการอุดหนุนการส่งออก ซึ่งอาจขัดต่อกฎระเบียบขององค์การการค้าโลก หรือ เอ็ม ที โอ และอาจนำไปสู่การเจรจาทางการค้า หรือข้อพิพาทกับประเทศผู้ส่งออกข้าวรายอื่น ๆ ที่ได้รับผลกระทบจากราคาข้าวที่ผันผวนได้ การสูญเสียส่วนแบ่งตลาดให้กับประเทศคู่แข่ง ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดคือการที่นโยบายนี้ทำให้ราคาข้าวในประเทศสูงกว่าราคาตลาดโลก ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อความสามารถในการแข่งขันของข้าวไทยในตลาดส่งออก
ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศคู่แข่ง นโยบายการอุดหนุนราคาข้าวของไทยอาจสร้างความตึงเครียดทางการค้ากับประเทศผู้ส่งออกข้าวรายอื่น เนื่องจากถูกมองว่าเป็นการรักษาอำนาจในตลาดหรือสร้างความไม่เป็นธรรมทางการค้า ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการทูต และทำให้ประเทศคู่แข่งปรับนโยบายข้าวของตนเองเพื่อรับมือ
ผลกระทบด้านการบริหารภาครัฐ นโยบายประกันรายได้สร้างภาระทางการคลังมหาศาลแก่รัฐบาลและมีความไม่แน่นอนสูง เพราะงบประมาณที่ใช้ขึ้นอยู่กับราคาข้าวในตลาดโลก การบริหารจัดการก็มีความซับซ้อน ทั้งการรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสี่ยงในการทุจริต และความล่าช้าในการจ่ายเงิน นอกจากนี้ยังต้องอาศัยการประสานงานที่มีประสิทธิภาพระหว่างหลายหน่วยงานภาครัฐ เพื่อดำเนินนโยบายให้สำเร็จต่อตลาดข้าวในระดับนานาชาติ
ผลกระทบ
นโยบายประกันรายได้ของไทยอาจส่งผลกระทบต่อตลาดข้าวโลก ทำให้ไทยสูญเสียความสามารถในการแข่งขันกับประเทศที่มีต้นทุนต่ำกว่า เนื่องจากเกษตรกรขาดแรงจูงใจในการพัฒนาคุณภาพผลผลิต นอกจากนี้นโยบายนี้อาจถูกมองว่าเป็นการอุดหนุนที่ผิดกฎการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งอาจนำไปสู่มาตรการตอบโต้ทางการค้าจากประเทศคู่แข่งได้ ผลกระทบต่อการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตร นโยบายประกันรายได้ของรัฐบาลได้ส่งผลกระทบทางอ้อมต่อการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตร เนื่องจากไปลดแรงจูงใจในการลงทุน เกษตรกรมีรายได้ขั้นต่ำที่แน่นอนอยู่แล้ว จึงมองว่าการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ระบบชลประทานอัจฉริยะ หรือโดรน เป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่า สิ่งนี้ทำให้อุปสงค์ต่อเทคโนโลยีการเกษตรต่ำลง ส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในประเทศพัฒนาได้ช้า และทำให้การเกษตรของไทยยังคงใช้วิธีดั้งเดิมที่มีต้นทุนสูง และส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป